สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการชีวิตไม่สิ้นหวัง เช้าวันอาทิตย์นี้ เรายังอยู่ที่บ้านพุทธมณฑาบ้านแห่งการเรียนรู้ ที่เปิดให้เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับบุคคลทั่วไป โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะ และในวันนี้เรายังอยู่ปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์เอกชัยสิริญาโณ แห่งวัดใหม่ศรีร่มเย็นอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ท่านเปิดอบรมในโครงการ สติรู้ตัว ปัญญารู้คิด ที่บ้านพุทธมณฑาแห่งนี้เป็นประจำทุกเดือนค่ะ ในตอนเช้ามืดของวันอาทิตย์ ขณะที่แสงแรกแห่งรุ่งอรุณกำลังจะปรากฏ พระอาจารย์ได้พาผู้ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิและเดินจงกรม รับแสงรุ่งอรุณแห่งกุศลธรรม ท่ามกลางอากาศที่เย็นสบาย ด้วยจิตใจที่สงบเย็นเป็นธรรมชาติค่ะ
ในวันที่2ของการปฏิบัติในช่วงกลางคืนเนี่ยพระอาจารย์จะพูดเกี่ยวเรื่องของพระในบ้าน ให้พวกเราได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่พวกเราเคยคิดว่าเรารักสิ่งพวกเราที่เราเคยคิดว่าเราทำดีแล้วจริงๆแล้วมันน้อยจนเกินไป หลายๆ ครั้งที่เวลาพระอาจารย์พูดไปเนี่ยท้ายที่สุดแล้วถ้าเผื่อเขาได้มีโอกาสพิจารณาเขาจะรู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราได้ทำแต่หน้าที่ของลูกที่ดีเท่านั้นมันเหมือนกับเป็นหน้าที่เราเหมือนกับว่าเกิดขึ้นมาแล้วโลกสอนให้เราว่าเป็นเด็กดีจะต้องตอบแทนคุณแล้วก็เลี้ยงดูบิดามารดาแต่เราไม่ได้ทำออกมาจากใจ บางคน ให้เงินให้สตางค์หาคนใช้คอยดูแลแล้วก็ดูแลท่านทุกอย่างสารพัดเบ็ดเสร็จ แต่ง่ายๆเช่นท่านขอเวลา อยากให้เราอยู่ใกล้ๆเรากลับปฏิเสธว่าไม่ได้แล้วก็ใช้เวลาตรงนี้ไปอยู่กับคนอื่นเสียมากกว่าหลายคนมักจะบอกว่ารักบิดามารดาพระอาจารย์ก็เลยเทียบเคียงอย่างนี้ว่าสมมุติเรามีผู้หญิงสองคน ที่เข้ามาในชีวิตเรา เรา อยากจะรู้ว่าเรารักใครมากกว่าก็ลองพิจารณาว่าเราคิดถึงใครมากกว่าโทรหาใครบ่อยกว่า เป็นห่วงใครมากกว่ากัน นั่นแหละคือคนที่เรารัก ถามว่าวันนี้ที่เราบอกว่าพ่อแม่ทุกครั้งที่เราออกจากบ้านเราเคยคิดบ้างไหมว่ากลางวันท่านทานข้าวอิ่มหรือเปล่า ท่านสบายดีไหม แล้วตอนเย็นเรากลับบ้านไปเนี่ย อะไรล่ะที่ท่านต้องการ เราไม่เคยรู้สึกอย่างนี้ แต่แปลกไหมว่าความรู้สึกแบบเมื่อกี้ที่พระอาจารย์พูดไปเนี่ยเรากลับมีให้กับลูก แต่เราไม่ค่อยมีให้กับพ่อแม่เลย นั่นแสดงว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย มักแต่เห็นแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการมากกว่ารู้ว่าเราควรจะต้องทำอะไร ท้ายที่สุดแล้ว ที่เราทำโปรแกรมนะทำในโครงการนี้ที่บอกว่า ในช่วงสุดท้ายอยากจะทำอะไรที่สุด อันดับที่1แทบจะร้อยทั้งร้อยตอบว่าอยากจะกลับไปอยู่กับครอบครัว ทุกวันนี้บางทีเราอาจจะบอกว่าก็เขาเป็นอย่างงู้นแม่เป็นอย่างนี้ พ่อขี้บ่นพี่ไม่เข้าใจ แล้วถ้าวันที่เราจะต้องตายอ่ะแล้วพวกเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เรายังจะคงรู้สึกแย่ๆกับเขาหรือเปล่า คำตอบคือว่าไม่ เขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนอะไร แต่เราพร้อมที่จะไปกอดเขาอยู่ข้างกาย แล้วก็จากโลกนี้ไปอย่างมีความสุข ปัญหาก็อยู่ตรงที่ว่า เราไม่เคยคิดแล้วก็กลับมาพิจารณาว่าชีวิตเราเหลือเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งก็คือ การได้มองดูจิตใจ เพื่อให้เรารู้ว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดี อะไรที่ต้องทำวันนี้เลยนะ อย่าผัดวันประกันพรุ่งนะ เพราะบางทีมันอาจจะสาย พวกนี้คือความที่ยิ่งใหญ่ที่เกิดจากการเรียนรู้กลับมาดูที่ตัวเอง เพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมไม่ใช่เพียงแค่การหลับตาออกไปแล้วก็ไม่รู้อะไร แต่ปฏิบัติธรรมที่ยิ่งใหญ่คือการเรียนรู้ใจตัวเอง เรียนรู้สภาวะต่างๆ ที่อยู่รอบตัว เข้าใจทั้งตัวเอง เข้าใจทั้งคนอื่น เพื่อนำไปสู่ ความสุขอย่างยั่งยืน แล้วก็สามารถปล่อยวางกับเรื่องบางอย่าง ที่ก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่า มันทำให้เราทุกข์ใจเหลือเกิน
สำหรับผู้มาปฏิบัติธรรมนะคะ ก็มีทั้งคุณแม่และก็คุณลูกค่ะ เราก็เลยมาพูดถึงพระคุณของแม่ ท่านที่มาปฏิบัติ ก็มีคุณแม่คุณลูกมาด้วยนั้น ก็จะได้มีโอกาสได้ทำการกราบขอขมาซึ่งกันและกัน ในห้องปฏิบัติธรรมนั่นเองค่ะ นับเป็นวินาทีที่คุ้มค่า แล้วก็มีคุณค่า
รักลูกหลับนอน
มีความหมายซาบซึ้งใจจริงๆค่ะ
น้ำนมจากอก อาหารของความอาทร แม่พร่ำเตือน พร่ำสอน สอนสั่ง ให้เจ้าเป็น เด็กดี ให้เจ้ามี พลัง ให้เจ้าเป็น ความหวังของแม่ต่อไป
ในวันสุดท้ายเนี่ยพระอาจารย์จะสอนเกี่ยวกับเรื่องของมหากษัตริย์ เพราะว่าประเทศไทยประกอบไปด้วยชาติ ศาสนา และก็พระมหากษัตริย์ ทุกวันนี้ทุกคนบอกว่ารักในหลวง พระอาจารย์เชื่อแน่ว่าทุกคนก็รัก แต่ในภาคปฏิบัติ มันไม่ได้บ่งบอกถึงว่าเรารักท่านขนาดล้นออกมาจากใจแล้วต้องลุกขึ้นมาทำอะไรคำว่าลุกขึ้นมาทำอะไรไม่ใช่หมายถึงลุกขึ้นมาประท้วงหรือไปลุมด่าว่าคนที่ไม่รักท่านอันนั้นเป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดเลย แต่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างคือเรามีความสามารถอะไรอะไรที่พระองค์ทรงทำเป็นต้นแบบเราก็ทำตามไม่ใช่เพื่อแค่ตัวเองเท่านั้นแต่เพื่อครอบครัวเพื่อชุมชน เพื่อตำบลเพื่อจังหวัดเพื่อประเทศชาติ นี่คือการรักพระองค์จริงๆแล้วก็นำสิ่งต่างๆที่พระองค์ได้ทรงทำกลับมาชี้นำแล้วก็ประพฤติปฏิบัติตาม
3 วัน 2 คืน น่าจะไม่เพียงพอเสียแล้วสำหรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นที่นี่ เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมได้ค้นพบความจริงบางอย่าง เมื่อช่วงสุดท้ายของการปฏิบัติสิ้นสุดลง เรามาฟังความรู้สึกของพวกเขากันค่ะ
ที่พระอาจารย์สอนเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ไม่ยากมากแล้วก็ใช้ได้จริงค่ะแล้วก็ทำให้อย่างหนูมาครั้งที่4อย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้ใจเย็นมากขึ้นแล้วก็ปล่อยวางไม่ฟังแบบคำสิ่งที่คนอื่นพูดมากมาทำให้เราแบบรู้สึกแย่หรือว่าเป็นทุกข์อะไรเงี้ยค่ะก็จากการปฏิบัติธรรมครั้งนี้ก็ได้อะไรมากมายที่พระอาจารย์เอกชัยได้สอนค่ะ
งานที่ทำอยู่เครียดมาก <laughs> แล้วก็เวลาที่มาปฏิบัติธรรมหลังจากกลับไปเหมือนจะมีแง่คิดกลับไปทุกครั้งอะค่ะมีแง่คิดกลับไปทุกครั้งว่า คือเราจะไม่ค่อยเป็นทุกข์อะค่ะคือประโยชน์ที่ได้มากที่สุดโดยส่วนตัวคือทำให้เราพ้นทุกข์แล้วก็มีความสุขกับทุกวันนะคะ
รู้สึกได้เลยว่า บุพการีบิดามารดาเนี่ย เป็นอะไรที่สูงสุดเป็นพระสูงสุดในชีวิตแล้วอย่างที่อาจารย์พูดแต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยู่กับท่านทุกวันทุกวันเนี่ยเราจะไม่ค่อยรับรู้ถึงความรัก คือทราบแต่ว่าไม่ตระหนักทุกวินาทีคือบางทีก็เหมือนพระอาจารย์ที่ว่า วันนี้คุณแม่คุณพ่อบอกว่ากลับมาทานข้าวด้วยกันนะไม่ว่างค่ะไม่ว่างค่ะแต่ถามว่าโอเคเสาร์อาทิตย์หรือเห็นของที่เขาชอบเราซื้อให้คือเป็นอย่างนั้นเลยค่ะแต่ครั้งนี้กลับไปรู้สึกว่า เราจะต้องมีเวลาให้ท่านมากขึ้นเพราะมันไม่ใช่เงินทองมันไม่ใช่สิ่งของที่ท่านต้องการสิ่งที่ท่านต้องการก็คือตัวเราเวลาให้กับท่านกลับไปอยากจะกราบ เท้าคุณพ่อคุณแม่
สิ่งนี้เนี่ยเมื่อเรานำไปใช้กับชีวิตประจำวันจะเห็นว่าชีวิตประจำวันของเรานั้นมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เข้ามากระทบกับตัวเราเองถ้าเราไม่ได้อยู่กับตัวเราเองเราไปยึดถือนู่นยึดถือนี่ก็จะทำให้เรามีอารมณ์ที่ขุ่นมัวการดำเนินชีวิตก็จะไม่เป็นปกติไม่ราบรื่นนะครับแต่เมื่อเราเข้ามาปฏิบัติแล้วเราเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นเพียงเรื่องของการกระทบใจเฉยๆไม่ได้กระทำอะไรให้กับตัวเราได้เลยนะครับก็อยากเชิญชวนนะฮะทุกๆท่านนะครับถ้าได้มีโอกาสก็เข้ามาที่บ้านพุทธมณฑาแห่งนี้ก็ รับรองว่าได้หลายสิ่งหลายอย่างกลับไปมากๆครับ
บทเรียนสำคัญที่หนูได้นะคะ คือหนูได้เรียนรู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยชีวิตที่หนูเคยใช้มาตลอดเวลา 28 ปีเนี่ยหนูคิดมาตลอดคือหนูเป็นเด็กเรียนเก่งอะค่ะหนูโตมาแบบเรียนเก่งตลอดแต่หนูเพิ่งได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วอะหนูโง่ขนาดไหน หนูโง่ที่ไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์ มีทุกข์แต่ไม่รู้ว่าทุกข์โง่แล้วก็ไม่รู้ว่าโง่อะค่ะ นั่นคือ จุดที่ทำให้หนูตระหนัก แล้วก็เหมือนเปิดประตูสู่การเรียนรู้โลกแห่งธรรมะครั้งใหม่ของหนูเลยค่ะ ก็รู้สึกดีมากๆค่ะ
คนส่วนใหญ่มักจะถามว่าเวลามาปฏิบัติเนี่ยมาแล้วจะออกไปทำอะไรนะจะเป็นแบบไหนดีและจะใช้ชีวิตยังไงบ้างจริงๆแล้วเรามาปฏิบัติเพื่อออกไปใช้ชีวิตอย่างดีงามไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อออกไปแล้วไปหนีชาวบ้านแล้วไม่พูดจากับใครเพราะนั้นเมื่อปฏิบัติไปแล้วอย่างหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้เข้าใจก็คือว่าเราออกมาอย่างแรกเพื่อล้างสิ่งไม่ดีก่อน นะธรรมะถือว่าเป็นสิ่งที่งดงามเป็นสิ่งที่ดีพระอาจารย์มักจะบอกอยู่เสมอตลอดเวลาว่าสมมติว่าเรามาปฏิบัติธรรมภาวนาแล้วออกไปเนี่ยนิสัยแย่ๆเนี่ยเรายังไม่เปลี่ยนแปลงเรายังไม่ทิ้งเลยธรรมะที่ได้มาใหม่ๆมันก็ไม่ต่างอะไรจากอาหารที่ถูกสุขลักษณะ สะอาดแต่ถูกไปใส่ในภาชนะที่เกลอะกรัง ท้ายที่สุดของที่ดีไปเกื้อกลัวกับของที่ไม่ดีมันก็ถูกเจือปนเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยเรามาที่นี่เพื่อมาดูทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตว่ามันดีหรือไม่ดีอะไรที่ผิดพลาดไปบ้างแก้ไขหรืออะไรที่เรายังไม่ปล่อยวางหัดปล่อยวางซะแล้วก็ปรับที่ใจเท่านั้นเอง
ไม่ว่าจุดหมายปลายทางของการปฏิบัติธรรมจะเป็นอย่างไร อย่างน้อยในเบื้องต้นผู้ผ่านโครงการอบรม ปฏิบัติธรรมแบบมีสติรู้ตัว ปัญญารู้คิด ออกไปแล้ว ขอเพียงแค่มีความเห็นถูก ปลูกศรัทธา และตั้งหน้าทำความดีกันทุกคนนะคะ วันนี้รายการชีวิตไม่สิ้นหวัง ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน กลับมาพบกับรายการได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณบ้านพุทธมณฑาโดยครูลิลลี่ที่เปิดบ้านให้เป็นบ้านปฏิบัติธรรมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ